สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ รถบ้านๆนะคะ สภาพสวยงามพร้อมใช้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios ปี 03 เกียร์ธรรมดา ภายในสวยกระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ครบๆเลยนะคะ ราคาเพียง 85,000 บาทค่ะทุกท่าน มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ใช้งานได้ครบครันนะคะทุกท่าน แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ สีสันสวยงามทั้งคันนะคะ ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายสุด เลี้ยวขวาสุดไม่ดังนะคะ สีสันรอบคันตามรูปนะคะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะคะทุกท่าน ก็ยังเงาๆอยู่เดิมๆนะคะ คอนโซลหน้าก็เดิมๆค่ะ ภายในนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ใช้งานได้ปกติ ภาษีพรบปี 65 นะคะ ใช้ข้ามปีสบายๆนะคะทุกท่าน ความร้อนปกตินะคะ สีสวยมีเครื่องเสียงครบเลยนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ครบ ภาษีพรบ 65 ชุดโอนครบนะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ชมรถยนต์ทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ